หนังสือเสียง สนทนากับพระเจ้า Conversation with God เล่มหนึ่ง
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ให้หนังสือเสียงนี้พาคุณได้ตื่นรู้ไปพร้อมๆกันทุกวันค่ะ
บทที่แปด พาร์ทที่สามค่ะ นี่ควรทำให้บางทฤษฎีในหมู่ผู้รักสันติสิ้นสุดลงเสียที ทฤษฎีที่ว่าความรักสูงสุดจะไม่มีวันใช้กำลังตอบโต้สิ่งที่เธอเห็นว่าชั่วร้าย การพูดคุยนี้กลับสู่มิติขั้นสูงอีกครั้ง เพราะการพิจารณาข้อความข้างต้นอย่างจริงจัง ทำให้ไม่อาจมองข้ามคำว่าชั่วร้าย รวมถึงการตัดสินเชิงคุณค่าที่ตามมา ที่จริงที่ว่าไม่มีสิ่งใดชั่วร้าย มีเพียงปรากฏการณ์หรือประสบการณ์เชิงภาวะวิสัย แต่จุดมุ่งหมายสำคัญในชีวิตจะเรียกร้องให้เธอต้องเลือกบางสิ่งที่เธอบอกว่าชั่วร้าย ออกมาจากชุดปรากฏการณ์ที่ไม่มีสิ้นสุด เพราะถ้าไม่ทำอย่างนั้น เธอก็ไม่อาจเรียกตัวเองหรือสิ่งอื่นใดว่าดีงามได้ ฉะนั้นเธอจะไม่มีวันรู้จักหรือสรรสร้างตัวเองได้เลย ด้วยสิ่งที่เธอเรียกว่าชั่วร้ายและดีงามนั่นเอง เธอจึงได้นิยามตัวเองว่าเธอคือใคร ดังนั้นสิ่งชั่วร้ายที่สุดคือการไม่ยอมประกาศว่ามีสิ่งใดชั่วร้ายเลย เธอมีชีวิตอยู่ในโลกสัมพัทธ์ที่ซึ่งสิ่งหนึ่งจะปรากฏอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีอีกสิ่งหนึ่งดำรงอยู่ นี่เองเป็นทั้งหน้าที่และจุดมุ่งหมายของความสัมพันธ์ในคราวเดียวกัน นั่นคือมันได้ให้พื้นที่แห่งประสบการณ์ เพื่อเธอจะได้พบตัวเอง นิยามตัวเอง และถ้าเธอเลือกสร้างสรรค์ตัวเองขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่อง การเลือกเป็นเหมือนพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าให้เธอเลือกเป็นผู้พลีตน และแน่นอนไม่ได้หมายความว่าให้เลือกเป็นเหยื่อด้วย หนทางสู่การกุมบังเหียนชีวิต เมื่อความเป็นไปได้ต่างๆ ที่จะเจ็บปวด เสียหาย และสูญเสีย ได้ถูกขจัดไปแล้ว เป็นเรื่องที่ดีที่เธอจะระลึกถึงความเจ็บปวด ความเสียหาย และความสูญเสีย ว่าเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิต และตัดสินใจว่าเธอคือใครในความสัมพันธ์ที่เธอมีต่อสิ่งเหล่านี้ ถูกต้องที่ว่าสิ่งที่ผู้อื่นคิด พูด หรือทำนั้น บางครั้งก็ทำร้ายเธอ ก็จนกว่าเธอจะไม่รู้สึกถูกทำร้าย สิ่งที่ช่วยให้เธอก้าวข้ามความรู้สึกถูกทำร้ายได้เร็วที่สุด ก็คือความซื่อสัตย์ล้วนๆ นั่นคือพร้อมที่จะยืนยัน ยอมรับ และประกาศว่าเธอรู้สึกอย่างไรต่อสิ่งนั้น จงกล่าวความจริงของเธออย่างสุภาพ แต่สมบูรณ์และไม่ขาดตก จงใช้ชีวิตตามความจริงของเธออย่างอ่อนโยน ทว่าเต็มเปี่ยมและสม่ำเสมอ รวมทั้งเปลี่ยนความจริงของเธออย่างง่ายดายและรวดเร็ว เมื่อประสบการณ์ชีวิตก่อให้เกิดความเข้าใจใหม่ เมื่อเธอรู้สึกเจ็บปวดในความสัมพันธ์ ไม่มีใครที่สติยังสมประกอบดีอยู่ ไม่แม้แต่พระเจ้าองค์เล็กที่สุด ที่จะบอกว่าเธอ อย่าไปสนใจ ทำเหมือนว่ามันไม่มีความหมายอะไรก็แล้วกัน ถ้าตอนนี้เธอเจ็บปวด มันก็สายเกินไปที่จะบอกว่าไม่มีความหมาย งานของเธอตอนนี้คือตัดสินใจว่ามันมีความหมายอย่างไร แล้วแสดงออกมา เพราะการทำเช่นนั้นคือการเลือกจะเป็นตัวตนที่เธอต้องการเป็น ถ้างั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องเป็นภรรยาผู้ทุกข์ทนไปแสนนาน หรือว่าเป็นสามีที่ถูกเหยียดหยาม หรือเป็นเหยื่อในความสัมพันธ์ของตัวเอง เพื่อจะทำให้มันศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นที่โปรดปรานในสายตาของพระเจ้าถูกต้องไหมครับ ให้ตายเถอะ ไม่จำเป็นเลย และผมก็ไม่จำเป็นต้องยอมให้ใครมาโจมตีเกียรติ ทำลายความนับถือตนเอง ทำร้ายจิตใจ หรือทำให้หัวใจผมต้องบาดเจ็บ เพียงเพื่อจะกล่าวว่าผมได้มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ความสัมพันธ์แล้ว ทำตามหน้าที่หรือปฏิบัติตามข้อกำหนดในสายตาของพระผู้เป็นเจ้าและเพื่อนมนุษย์แล้ว ไม่จำเป็นเลยแม้แต่นาทีเดียว ถ้าอย่างนั้น ขอวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าช่วยบอกผมทีว่า ผมควรให้สัญญาอะไรในความสัมพันธ์บ้าง มีข้อตกลงอะไรบ้างที่ต้องรักษาไว้ หรือหน้าที่หรือข้อกำหนดใดที่ต้องทำในความสัมพันธ์บ้างครับ ผมจะแสวงหาสิ่งนี้ทางไหนดี คำตอบนั้นคือคำตอบที่เธอไม่อาจได้ยิน เพราะมันจะไม่ชี้ทางใดให้เธอเลย และยังจะทำให้ข้อตกลงทุกอย่างเป็นโมฆะทันทีที่เธอทำ คำตอบคือ เธอไม่มีหน้าที่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะในความสัมพันธ์หรือในชีวิต ไม่มีพันธะหน้าที่หรอครับ ไม่มีหน้าที่ ไม่มีข้อบังคับ ไม่มีข้อจำกัด หรือการควบคุม ไม่มีเครื่องชี้ทาง หรือกฎกติกา เธอไม่ถูกจำกัดด้วยสิ่งแวดล้อม หรือสถานการณ์ ไม่ถูกบังคับโดยบัญญัติหรือกฎเกณฑ์ ไม่ถูกลงโทษเมื่อฝ่าฝืน และเธอก็ไม่สามารถฝ่าฝืนสิ่งใด เพราะในสายตาพระเจ้า ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าฝ่าฝืน ผมไม่เคยได้ยินอะไรพวกนี้มาก่อน คำสอนแบบว่า ไม่มีกฎข้อบังคับใดๆ อะไรเทือกนั้น นี่มันอนาธิปไตยทางจิตวิญญาณ ผมไม่เห็นว่ามันจะได้ผลตรงไหน ไม่มีทางที่จะไม่ได้ผล ถ้าเธออยู่ในกระบวนการสร้างสรรค์ตัวตน ตรงกันข้าม ถ้าเธอคิดว่าตัวเองพยายามเป็นสิ่งที่คนอื่นต้องการให้เธอเป็น การไม่มีกฎหรือเกณฑ์อาจทำให้สิ่งต่างๆยุ่งยากมากขึ้น แต่มีผู้มีความคิดก็จะร้องถามว่า ถ้าพระเจ้าอยากให้ฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆ แล้วทำไมไม่สร้างให้ฉันเป็นแบบนั้นไปเลยตั้งแต่แรก ทำไมฉันต้องดิ้นรนเอาชนะ สิ่งที่เป็นอยู่เพื่อจะเป็นอย่างที่พระเจ้าอยากให้เป็น ใจที่สงสัยจึงอยากรู้สิ่งนี้ ซึ่งก็ถูกแล้ว เพราะเป็นการไต่ถามที่เหมาะสม นักศาสนาต้องการให้เธอเชื่อว่า ฉันสร้างเธอมาต่ำต้อยกว่าที่ฉันเป็น เพื่อให้เธอมีโอกาสเป็นอย่างฉัน แม้จะดูเป็นไปไม่ได้มากแค่ไหน และจะต้องต่อสู้กับแนวโน้มตามธรรมชาติที่ฉันให้ไว้ในตัวเธอเพียงใด หนึ่งในแนวโน้มตามธรรมชาตินั้นก็คือ แนวโน้มต่อความผิดบาป เธอถูกสอนว่าเธอเกิดมามีบาปติดตัว และจะตายไปพร้อมบาป ความผิดบาปคือธรรมชาติของเธอ ศาสนาหนึ่งของพวกเธอถึงกับสอนว่า เธอทำอะไรกับเรื่องนี้ไม่ได้แล้วจริงๆ การกระทำของเธอไม่มีความหมายและไม่เกิดประโยชน์ ถ้าเธอคิดว่าการกระทำของตัวเองจะช่วยให้ขึ้นสวรรค์ นั่นคือความอหังการ มีทางเดียวที่จะได้ไปสวรรค์หรือความรอด นั่นคือไม่ใช่จากความพยายามของตัวเอง แต่จากความเมตตาที่พระเจ้าประทานให้ โดยผ่านการยอมรับพระบุตรเป็นสื่อกลาง มีเพียงวิธีนี้ที่เธอจะได้รับการช่วยให้รอด ซึ่งถ้าไม่ผ่านวิธีนี้ ไม่ว่าเธอจะทำอะไร ไม่ว่าจะใช้ชีวิตแบบไหน ไม่ว่าจะเลือกสิ่งใด ไม่ว่าจะเพียรพยายามปรับปรุงตัวเองให้มีค่าแค่ไหน ล้วนไม่มีผลหรือส่งอิทธิพลใดๆ เธอไม่สามารถทำให้ตัวเองมีค่า เพราะเธอไม่คู่ควรโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เธอก็ถูกสร้างมาอย่างนั้น ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะเหรอ พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ พระองค์อาจทำผิดพลาด อาจไม่ได้ทำให้ถูกต้อง หรือพระองค์อาจอยากแก้ไขใหม่ แต่ก็เป็นแบบนี้ไปแล้ว ทำยังไงได้ อย่างนี้ท่านก็ทำให้พวกเราเป็นตัวตลก ไม่จริง พวกเธอต่างหากที่ทำให้ฉันเป็นตัวตลก เธอกำลังบอกว่า ฉันซึ่งเป็นพระเจ้าได้สร้างสิ่งมีชีวิตที่มีความบกพร่องในตัวเองขึ้นมา แล้วออกคำสั่งให้สิ่งมีชีวิตพวกนั้นทำตัวให้สมบูรณ์แบบ ไม่อย่างนั้นจะถูกลงทัณฑ์ และสักประมาณหลายพันปีมาแล้ว เธอยังบอกอีกว่า ฉันได้ผ่อนปรนให้พวกเธอไม่ต้องเป็นคนดีก็ได้ แต่ต้องรู้สึกแย่เมื่อไม่ได้ทำดี และให้ยอมรับบุคคลหนึ่งว่าเป็นผู้ช่วยให้รอด ซึ่งเป็นผู้สมบูรณ์แบบไร้มลทินเสมอ จะได้ดับความกระหายในความสมบูรณ์แบบของฉันลง เธอกำลังบอกว่า บุตรของฉันที่เธอเรียกว่าพระผู้ไถ่ได้ช่วยพวกเธอให้พ้นจากความพร่องของตัวเอง ซึ่งเป็นความไม่สมบูรณ์ที่ฉันเป็นผู้มอบให้เธอ พูดอีกอย่างคือ บุตรของพระเจ้าช่วยให้เธอรอดพ้นจากสิ่งที่พระเจ้าทำลงไป นี่คือสิ่งที่เธอทั้งหลายบอกว่าฉันได้สร้างขึ้น ทีนี้ใครทำให้ใครเป็นตัวตลกกันแน่ นี่เป็นครั้งที่สองในหนังสือเล่มนี้ที่ท่านโจมตีศาสนาคริสต์แบบจารีตนิยมอย่างจังๆ ผมประหลาดใจมากๆเลยครับ เธอเลือกใช้คำว่าโจมตี ขณะที่ฉันเพียงพูดให้ฟัง แล้วเรื่องที่พูดก็ไม่ใช่ศาสนาคริสต์แบบจารีตนิยมอย่างที่เธอบอก แต่เป็นเรื่องธรรมชาติของพระเจ้า และความสัมพันธ์ของพระเจ้ากับมนุษย์ คำถามเกิดขึ้นเพราะเราคุยกันเรื่องหน้าที่ในความสัมพันธ์และในชีวิต เธอไม่อาจเชื่อในความสัมพันธ์ที่ปราศจากหน้าที่ที่ต้องทำ เพราะเธอไม่อาจยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เธอเรียกชีวิตที่มีเสรีภาพโดยสมบูรณ์ ว่าอนาธิปไตยทางจิตวิญญาณ แต่ฉันเรียกว่าคำสัญญายิ่งใหญ่จากพระเจ้า ภายใต้บริบทของคำสัญญาเหล่านี้เท่านั้น ที่แผนการยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจะบรรลุได้ เธอไม่มีหน้าที่ใดๆที่ต้องทำในความสัมพันธ์ สิ่งที่เธอมีคือโอกาส โอกาสไม่ใช่พันธะหน้าที่ คือเสาหลักของศาสนา คือพื้นฐานของทุกเรื่องทางจิตวิญญาณ แต่ถ้าเธอเห็นเป็นอีกอย่าง เธอก็พลาดประเด็นสำคัญไปแล้ว ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของเธอต่อทุกสิ่ง ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมืออันสมบูรณ์แบบในการทำงานของวิญญาณ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกความสัมพันธ์ของมนุษย์จึงมีความหมาย และทุกความสัมพันธ์ส่วนตัวจึงศักดิ์สิทธิ์ ในแง่นี้คริสตจักรทั้งหลายเข้าใจถูกต้อง การแต่งงานเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะพันธะหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของมัน แต่เพราะโอกาสหาใดเปรียบ จงอย่าทำสิ่งใดในความสัมพันธ์ ด้วยความรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ แต่จงทำอะไรก็ตาม ด้วยความรู้สึกว่าเป็นโอกาสยิ่งใหญ่ที่ความสัมพันธ์ได้มอบให้ เพื่อเธอจะได้ตัดสินใจและเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง รับทราบครับ แต่พอเวลาที่สิ่งต่างๆในความสัมพันธ์มันยากลำบาก หรือไม่เป็นดั่งใจ ผมก็ยอมแพ้ทุกที ผลก็คือ ผมมีความสัมพันธ์ยาวเป็นหางว่าว ในตอนเด็กผมคิดว่าจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ดูเหมือนผมจะไม่รู้วิธีรักษาความสัมพันธ์ ท่านว่าสุดท้ายผมจะได้เรียนรู้อะไรบ้างไหมครับ และผมต้องทำยังไงบ้าง เธอพูดเหมือนว่าการคงความสัมพันธ์ไว้ได้คือความสำเร็จ อย่าเอาระยะเวลากับคุณภาพของความสัมพันธ์มาปนกัน จำไว้ว่า งานของเธอบนโลก ไม่ใช่การดูว่าเธอจะประคองความสัมพันธ์ไว้ได้นานแค่ไหน แต่คือการตัดสินใจและมีประสบการณ์ถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง นี่ไม่ใช่การถกเถียงเพื่อสนับสนุนความสัมพันธ์แบบชั่วครู่ยาม แต่ก็ไม่ใช่ข้อกำหนดให้ต้องมีความสัมพันธ์ระยะยาว แม้ไม่มีข้อกำหนดเช่นนั้น แต่ก็ควรบอกเธออย่างนี้ว่า ความสัมพันธ์ระยะยาวจะให้โอกาสอันเยี่ยมยอดเพื่อการเติบโตร่วมกัน แสดงออกร่วมกัน อิ่มเอมร่วมกัน ซึ่งถือเป็นรางวัลในตัวเอง ใช่เลย หมายถึงว่า ผมคิดมาตลอดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้ผมจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงครับ ประการแรก เธอต้องแน่ใจก่อนว่าได้เริ่มความสัมพันธ์ด้วยเหตุผลที่ถูกต้อง ฉันใช้คำว่าถูกในที่นี้ด้วยความหมายเชิงสัมพัทธ์ ถูกที่ฉันหมายถึงคือ เมื่อเทียบกับจุดมุ่งหมายใหญ่กว่าที่เธอมีในชีวิต อย่างที่ชี้ให้เห็นก่อนหน้านี้ คนส่วนใหญ่ยังเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยเหตุผลที่ผิด เพื่อคลายเหงาบ้าง เติมช่องว่างในหัวใจบ้าง เพื่อหาความรัก หรือหาคนที่จะรักบ้าง ทั้งหมดนี้เป็นบางส่วนของเหตุผลที่ดีกว่านั้นอีก คนอื่นๆ อาจเริ่มความสัมพันธ์เพื่อผ่อนคลายอัตตา ยุติความซึมเศร้า ปรับปรุงชีวิตเซ็กส์ บรรเทาความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์ก่อนหน้า หรือกระทั่งเชื่อหรือเปล่าว่าเพื่อแก้เบื่อ เหตุผลที่ว่ามานี้ไม่มีทางได้ผล และถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงสำคัญใดๆ ความสัมพันธ์ก็จะไปไม่รอด ผมไม่ได้มีความสัมพันธ์ด้วยเหตุผลพวกนี้ซะหน่อย ฉันขอท้าเธอในเรื่องนี้ ฉันไม่คิดว่าเธอจะรู้ตัวว่าทำไมตัวเองถึงเริ่มต้นความสัมพันธ์ ฉันไม่คิดว่าเธอจะคิดถึงมันแบบนี้หรอก ฉันไม่คิดว่าที่ผ่านมาเธอจะมีความสัมพันธ์โดยเจตนา ฉันคิดว่าเธอเริ่มต้นความสัมพันธ์เพียงเพราะเธอตกหลุมรัก ถูกเผง และฉันก็ไม่คิดว่าเธอได้หยุดเพื่อมองหาสาเหตุว่าทำไมเธอถึงตกหลุมรัก เธอกำลังตอบสนองอะไรอยู่ มันเติมเต็มความต้องการใดของเธอ เพราะสำหรับคนส่วนใหญ่ รักคือปฏิกิริยาตอบสนองความต้องการ ทุกคนล้วนมีความต้องการ เธอต้องการสิ่งนี้ เขาต้องการสิ่งนั้น ทั้งคู่ต่างเห็นอีกฝ่ายเป็นโอกาสที่จะเติมเต็มความต้องการให้ตัวเอง เธอจึงตกลงเป็นในที่จะแลกเปลี่ยนกัน ฉันจะให้สิ่งที่มีค่าแก่เธอ ถ้าเธอให้สิ่งที่มีค่าแก่ฉัน มันคือการทำธุรกิจ เธอแค่ไม่พูดความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอไม่บอกว่า ฉันแลกเปลี่ยนกับเธอเหลือเกิน แต่พูดว่า ฉันรักเธอเหลือเกิน แล้วความผิดหวังก็ก่อตัว ท่านพูดประเด็นนี้มาก่อนแล้ว ใช่ และเธอก็ทำอย่างนี้มาก่อนแล้วเหมือนกัน ไม่ใช่ครั้งเดียวด้วย แต่หลายต่อหลายครั้ง บางทีหนังสือเล่มนี้ก็วกวนชอบกล กลับมาที่เดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนชีวิตคนเลยนะ โอ้โห โดน วิธีการของเราในที่นี้คือ เธอถามคำถาม ส่วนฉันก็เพียงตอบ ถ้าเธอถามคำถามเดียวด้วยวิธีการที่ต่างกันสามครั้ง ฉันก็ต้องตอบแบบนี้ต่อไป อาจเป็นเพราะผมหวังว่าท่านจะมีคำตอบที่ต่างไปจากเดิมบ้าง ท่านเอาความโรแมนติกออกไปจากเรื่องความสัมพันธ์ซะหมดเลย ผิดตรงไหน ถ้าผมจะตกหลุมรักหัวปักหัวปำโดยไม่ต้องใช้ความคิด ไม่ผิดเลย จงตกหลุมรักกับใครให้มากเท่าที่อยาก แต่ถ้าเธอกำลังจะสานสัมพันธ์ระยะยาวกับพวกเขา เธอต้องคิดสักหน่อย ตรงกันข้าม ถ้าเธอมีความสุขกับการผ่านความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆเหมือนสายน้ำ หรือแย่กว่านั้นคือ คงอยู่กับความสัมพันธ์ใดๆ เพราะคิดว่าจำต้องทน แล้วก็มีชีวิตอย่างสิ้นหวังอยู่เงียบๆ หากเธอมีความสุขกับความสัมพันธ์ในลักษณะเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็จงทำอย่างที่กำลังทำอยู่นี้ต่อไปเถิด